ดึงสติ
อ่ะน้ำมึง
ใจ
เป็นไงบ้างหาบอนเด็ดเจอบ้างปะ
มันก็มีนะมึงแต่ยังไม่โดนว่ะ
ทำไมวะ
ก็สีมันยังไม่โดนอ่ะ
เลือกอะไรขนาดนั้นนะมึง
มึงเห็นไหมตรงนั้นอะว่างไหมโล่งใช่ไหมยังไม่มีสีเขียวเลยยังไม่มีสีอะไรเลยกูว่าบอนสีเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดละ
ทำไมต้องบอนสีอะมะม่วงมะยมก็ปลูกได้เหมือนกันปะ
มะม่วงปลูกตรงนั้นได้ไงอีนี่นี่
ไรวะ
กูจะบอกให้ บอนสีอ่ะมันมีเสน่ห์มันเลี้ยงง่ายแค่หล่อน้ำมันก็อยู่ได้แล้วไม่ตายยากแกแล้วไม่ต้องดูทุกวันด้วยมันเลี้ยงง่ายมาก
หรือก็คนมันจะเอาอะเนาะ
เคยดูรายการไม้เด็ดปะ
ไม่เคยช่องอะไรวะ
ช่องของพี่วุฒิอัษฎาวุธเหลืองสุนทรไงที่เขาพูดถึงต้นไม้อ่ะเขาพูดถึงบอนสีแล้วเขาให้ความรู้เยอะมากนี่รู้ไหมเขาก็เลี้ยงบอนแล้วเขาก็ซื้อที่ให้บอนอยู่แล้วนะ
จริงดิ ลงทุนเกิน
ก็มันทั้งสวยมีเสน่ห์และมีค่าไงมึง
ระวังเหอะอีกหน่อยอ่ะจะไปซื้อที่ปลูกตามคุณวุฒิเขานะมึง
กูไม่ได้รวยแบบนั้นปะ กูแค่อยากให้โลกรู้ว่ากูมีเทสบอนสี
จ้าอีคนมีเทส
บอนสวย
อุ้ยสวยจริงว่ะมึงสีลายแปลกมากเลยมึงไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
สวยสวย เฮ้ยเหนือคู่กูจะชัดอะกูอยากได้กูจะเอาอะ
ใจเย็น
กูอยากได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
แต่คนถูกใจน้อยว่ะ
ชื่อเพจว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ก่อเกตแต่ปลูกแถวปากเกต
<laughs> ชื่อปั่นจัดเอาตลกหัวกาไปที่มึง
ไม่ตลกนะมึงนี่ชื่อเพจเขาจริงๆอ๋อเนี่ยแต่
หรอ ลูกคนอื่นเปล่า งั้นมึงก็ลองทักไปหาเขาดีให้เขาถ่ายรูปคู่กับบอนชู2 นิ้วมา
เฮ้ยมึงเขาส่งมาแล้วว่ะ
อุ้ยแม่งมีจริงว่ะแต่หน้าพ่อค้าแม่งโคตรแก่อะ
เอ้านี่บลูเบอร์รี่เขาปะเนี่ย
บุเล่
แต่บอนสวย